นี่พี่ไม่เอาไม่เอา
ส่งน้ำย่ายแล้วมันฮะถือไว้มาก
ขอขมาในสิ่งที่พูดก็ดี ไม่พูดก็ดี ต่อหน้าและรับหลัง ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน มีอะไรก็ให้ผลพันมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง สาธุสาธุเอาละปะแป้งหน่อย ไม่มีแป้งเลย
เอาแป้งในกระเป๋านู่น
โอ้โห
หอมแล้วหอมแล้วหอมแล้ว
อยู่ อยู่ก็อย่าไปคิดอะไรมาก ให้สบาย เออ มีลูกเขยเพิ่มมาอีกหนึ่งแล้ว จัดไป เออเอาหอมหอมๆนะ
อ่ะหนูรถยังรถยายยังฮะ
เอาน้ำมาใส่อีกหอมหอม
นี่มันจะมีแบบดอก
เอาน้ำมาใส่อีกเอานะอืมอันนี้ก็เผื่อไม่ได้ถ่ายอย่างเงี้ยมา มาถ่ายก็ถ่าย โอ้โหปะโถ
อ่ะป้ากับป้าผงลุงก็ไปนั่งนู่นเหรอ
แม่งอนนี่
เดี๋ยวดิ
งอน
เอาเอา
มันจะถ่ายอย่างเงี้ยยังไม่เสร็จดูละกรรมเลย โอ้พ่อเอกอะไรนะ
อ๋ออ๋ออ๋อเราเขาจะใส่
อ่าตัวแม่คอยให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อ
เฮ้ยเฮ้ย มีซองแดงเว้ย
ตัวเองตัวเองนั่ง
โอ้
ตัวเองมานั่งรับซองแดงเดี๋ยวก็มีซองแดงนั่งลงเดี๋ยวซองชมพูก็จะมาเราอ่ะ
แม่ อะไรโอ๊ยป้าป๋าไม่ต้องหรอกว่ายังไม่แก่ ไม่ไม่เอา
เอ้ยหกสิบแล้วผ่านแล้วนั่งลง
ไม่เอาไม่ไม่ยังไม่หกสิบไม่ไม่
เอาลูกๆมาจะ
อะไร
นี่นี่สลอนเลยนี่
โอ้โหลุงยังไม่แก่เลย
เอานั่ง
ให้แม่ให้ยายก็พอแล้ว
นี่ยังไม่ยอมรับแก่อีกเลย
ขอให้เจ้าอยู่เย็นเป็นสุขเด้
ได้ได้ดอกกระถินได้ลูกกระถินได้อยู่แต่มันไม่มีดอกอัน
อขอให้เจ้าอายุยืน
ขยับเข้าไปใกล้ๆนะจะได้มีหลายมุม
ที่มันดอกดอกสิลูก
แห้งเด้อ
โอ้ยหอมเว้ย
นี่
หอม
พอลูกผมบอกหอมเลยโอ้โห
หอมหอม
ไปน้อยมาดิ
ใช้ได้ใช้ได้
หอม
น้อยเนตรมาดิอามนะมาแม่
โอ้ เอาเปียกใส่นี่
หอม
เปียกใส่นี่ใส่นี่ก่อน
หอมจังหอมจัง
ยายกระเป๋าหนูว่างนะว่างสี่กระเป๋าเลยนี่
ไม่ยอมอ่ะไม่ยอม
เอาเข้ามาดิ
จังเลย
เจ๊
ฮะ
พูดกันไงก็ยอมเปียก
เอาดิ
มามามาเรียงแถวต่อคิว
มาแล้วต่อคิว ต่อคิวป้า
จะรถก่อนนะรถก่อน
เฮ้ยเฮ้ยดีๆเฮ้ยดีๆเฮ้ยดีๆเฮ้ย
นั่งรอ
อืม
ลมเย็นอีกเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเปิดสิแล้วตกออก
เอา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  เอาเร็วเร็ว
นะ
ภาพแข็งแรงยาย
เรียกไปอาบน้ำพระเจ้าหลวงไปบอก
เสร็จยังอ๋อ
บอกว่าให้มานั่งให้ลูกให้หลานรดน้ำหน่อยพอยพอลูกหน่อยสิ
ตามต้นในนี้เร็ว ต้นอยู่ในโกดังนี้
นะ ในอูนี้บอกว่าต้องรีบมา ทำไมอ่ะกูแก่คนเดียวก็ได้
เออ ตัวเองเป็น
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่
ซองสีชมพูเด้อ
อ้าว กลายเป็นผู้ใหญ่แล้วเว้ย
มาเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยต้องลดให้เมียด้วยไหมเนี่ย
นี่ไงลูกเจ้าลูกชายเจ้ามาแล้วเจ๊
เออ สิบคนเมียสิบคน
ไปนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ อ่านั่งตรงนี้นึงเดี๋ยวก็มา
ไม่เป็นไรชุดนี้เปียกได้ไม่เป็นไรหรอกแม่เตรียมพร้อมอยู่แล้ว
อันนี้อาบน้ำอันนี้
ขอยายสุขภาพแข็งแรงนะยายนะ
โอ้มีโชคนะกู
เออแข็งแรงแข็งแรงได้ยายเด้อเออร้านน่ะแข็งแรงแข็งแรงให้
ไอหมามึงไม่ต้องยุ่งกับเขาเลย
ได้
ร่ำให้รวยเออโอ้
เราเราเบียร์อยู่ได้ก็ยุบนะยาย
เสียงโชคเสียงลาภก็ถูกรางวัล
ฮะ
นี่โชคลาภอยู่นี่แหละ
ล้างหน้าเลยใสใส
โชคลาภอยู่นี่แหละนี่
อี
นี่โชคลาภอยู่นี่แหละดีใจเอ
อะ
อโชคลาภอยู่นี่แหละเออ
ป้าก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงรวยมีโชคมี
ต้องลดให้เมียไหม
สาธุ
ลาภตลอดปี
ฮะ
สาธุจ้
เออ
ไม่ต้องลด
งวดเนี้ย
า เช่นกันเช่นกันลูกเช่นกัน
ฮะ ลดให้เมียได้ป่ะ
หมดโรคหมดภัย
ไม่ได้
ไปมีแรง
อะไร
เขาจะแหลกกันย่อยไปเดินไปที่ร้านมีข้าวแรก
แล้วในนี้มันพอปะล่ะ ไม่พอ ไม่พอติดไว้ก่อนเด็ก
ร้านค้าเพื่อแหลก
มีการติดกันด้วยเหรอ
ไปแหลกร้านค้ากันหน่อย เขาเอ่ยหนาสิบ่หอด
เฮ้ย ก็ไปสามร้อยก็พอละ
หนูไปรถดิ
โอ้ตัวนี้ยังเก่งมานี่เอ้ยตัวนี้เก่งนะมาเดียวอาบน้ำมายายด้วยมาเดียว
บอกยายด้วยสุขยายสุขภาพแข็งแรง
ส่งกระแสจิตอยู่
อาบน้ำมายายด้วยหอมหอมเลย
ส่งกระแสจิต
เอารถรถป้าฝนต่อป้าฝนเนี่ยรถตั้งแต่หัวลงเลย
เออเฮ้ย
อีกดีเรื่องเยอะ
โอ้ลูกเอ้ย
สุขภาพแข็งแรงบอกดิ
เออขอลูกเรียนหนังสือเก่งๆนะลูกนะเนี่ยเด้ออย่าเมาเด้อร้านค้าน่ะนะ
ลดอย่างลดแม่ยัง
ยา ยแล้ว
ไม่ลด
เอาขึ้นมา
ยกมือไหว้ด้วย
ไปเลย
ขอให้ยายมีสุขภาพแข็งแรง อยู่เป็น
โอ้ยแข็งแรงอยู่แล้วยายแข็งแรงอยู่แล้ว
ลูกตายให้ลูกหลาน เอ
เออยายแข็งแรง
อยายพอแล้ว
แข็งแรงอยู่แล้วยายน่ะ
โอ้ โห
ยายบอกว่าขอให้ร้านหล่อๆมีแฟนเป็นขบวน
อืม
ป้าฝน
พวงเดี๋ยวพี่ไปเอาพวงมันอ้าวแล้วพวงมาลัยรถ
จ้า สาธุจ้
อยู่ใช้เงินหนู
ป้าไปไหนวะ
า
ก่อนยาย
นั่นไงห้อยอยู่หน้ารถนี่ไงพี่พี่ต้อ
เออเรียนซื้อเก่งๆลูกทำงานดีๆเงินมีเงินแฟนเงินล้าน
โอเค โอเคโอเค
มีแฟนเป็นขบวนเป็นรถไฟลูก
ขบวนรถไฟ
ยกมือด้วยยกมือด้วยเอง
ขอบคุณค่ะเรื่องอะไรนะ
ยกมือด้วย ยกมือยกมือไหว้ด้วย
สาธุสาธุนี่ผมงอกแล้วเหรอลูก
ผมแป้งไง
โอ้ยใครเอาพวงมาลัยรถป้าไปไหนอ่ะ
โอ้ยตัวนี้แห่งคักตัวนี้ อืมตัวนี้แห่งคักเออตื่นแต่เช้าด้วย
ใส่รถใส่รถ พอจะซื้อพวงอะไรใส่รถเปล่าลูก
ตื่นแต่เช้าด้วยด้วยแบบ
เออตื่นแต่เช้าด้วย
เออแปดโมงด้วย
เออ
ยายตบหัว
ไม่ใช่ตื่นบ่ายโมง
ยายตบหัวให้แน่หน่อย
เก่งแข็งแรงแข็งแรงจำหานจำหาน
เออตำหารตำหารลูกแม่ตำหาร
ยายตบหัวให้แน่หน่อย
มานี่ มานี่มานี่
มานี่มานี่ เออเออนี่เอ้ยให้ผมผมแข็งแรงแข็งแรงผมเป็นทหารแล้ว
โอเคโอเคสาธุสาธุ ดีทำดีขยันลูก
เออขยันแข็งแรงยายโอ๊ต
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
เป็นเงินเป็นทองเป็นคำพอได้กินได้ยาเอ้ย
อ่าตดออกมาก็ได้บวชให้แม่ลูก
เออกู แห้งๆรถหน้า
โจมันเก่งดิ
น้อยโพด
มันเก่งได้ตื่นได้ใจเช้าหนู
เอามา
กี่โมง
มามาเร็ว
โอ้แปดโมงเหรอ
เดี๋ยวโอ้ยรัก
เออ
ไอ้มา
นาฬิกาตาย
มาลดแม่มึง
ไอ้มา
แปดโมงไปแล้ว
ไปแล้วลูกกู เฮ้ย ตามแล้ว
อืม
เศร้าเหล่าเด้อยายเด้อ
ยังที่นึงอีก
โอ้ยยายบอกเศร้าบ่ได้ดอกลงทุนหลายแล้ว
เดี๋ยวว่า มาขอขอพรจังไหนย่าเศร้าเหร
เศร้าบ่ได้ ลงทุนหลายแล้ว ให้เศร้าเรา
อย่ากินแตะเบียร์ย่าบ่กินเหล้า
กูสูยังบ่เศร้าอยู่เว้ย
เออไอ้นี่มันติดต่อเลยไอ้นี่ตัวการตัวการมันตัวนี้ตัวการมัน
สงกราร
ยายมันกำลังงามๆอยู่มันสิ
เสีย
นั่นแหละ
ขี่ให้
นี่แหละตัวการมันน่ะตีนเขาเจ้าอันจักได้อยู่เนี่ย
กูไทยรถไทยเลย
ตัวการมัน
ว่า กูบอกแล้วมึงอย่าแต่งตัวมึงงามกว่าเขาบ่ได้เด้โอ้ยดูลูกกู
โอ้น้ำหมดอะเติมน้ำได้ไหม
เนตมึงดูน้องเลยน่ะนู่น
มึงเสร็จอีฟ้าบัดนี้เจอแม่ผัวแม่
เรารักกันลูกเรารักกัน
มันไม่มันไม่ยอมเที่ยวเข้าไปได้เลยนี่ก็ทดทองนี่รถ
เอ อ กูสวยอยู่แล้วไม่ต้องชมมากูสวย
โง่ไปแล้วนะ
ขอให้สวย
ยังไงกูก็สวยกว่ามึงอยู่แล้ว
เออ ไอ้ช่วยมันแม่นะไอ้ช่วยมันแม่
มึงอ่ะ มึงอ่ะตั้งใจทำงาน
เออ
คิดใหม่ทำใหม่อยากมีอนาคตที่ดี
เออ
มีครอบครัวที่ดี
อ่า
มีลูกมีเต้าแล้ว
อ่ะรถระบนะ
ไปสุขภาพแข็งแรง
เมื่อคืนเอ๊ะ
หายไปรถ
ไปรอเอ๊ะจนโอ้โหตั้งกี่ทุ่มอะกินเบียร์ไป
เออ เราอีกเมื่อคืน
มัวแต่เลยบ้านนึกมัว
เมื่อวาน
ฝนตกพอดี
สี่ทุ่มจะเราบ่นนี่เจอเอ๋จะบ่น
เบียร์ไป
มาเล่นดิ โอบแม่ทีดิ
ป้ามึงก็บอก
โอบแป้งแม่ทีดิ
เขาขายของไปบ้าน
พอป้าไปแป๊บเดียวฝนตกเห็นไหมเก็บร้านเลยกลับบ้านเลย
ครบแล้วเหรออ๋ออืมมึงก็แข็งแรงเหมือนกันเออนั่นแหละมึงแข็งแรงเหมือนกันมึงนั่นแหละตัวการมึงนั่นแหละ
กูตากฝนแล้วนะ
ค่อยมักของนี้เลย
ตัวการ การแข็งแรง
จ้า
มีลูกดีๆนะเลี้ยงลูกดีๆนะ
เออเลี้ยงลูกแม่ดีๆนะ
มีลูกตอนนี้เหรอมีลูกเลี้ยงลูกดีๆนะยายไม่มีแล้วลูก
อ้าว
ไม่มีอะไรหัวโดอยู่เนี่ย
เฮ้ย กูนั่งอยู่ว่าแม่นลูกสิ
อันนี้ใคร อันนี้ใคร
ข้างบ้านข้างบ้าน
ข้างข้างบ้าน
ขอให้ป้าสุขภาพแข็งแรงนะคะ
จ้าจ้าเหมือนกัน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 
อยู่กับแม่กำลังนานๆนะเออ
เออเหมือนกันเหมือนกัน
จะไม่หอมคักหรอก
ก่อนเข้าตา
ไอ้มึงก็เฝ้าเนาะมึงก็เฝ้าแม่อยากจะว่าอะไรโหดกูเฝ้าคัก
มึงเนาะ หอมคัก นั่นได้ตัวการมันอ่ะหอม
เฮ้ยแดงเร็วๆเอากะละมังโลด
นี่ ไหนๆก็คนสุดท้ายแล้วล่ะไปทั้งกระป๋องไปเลย
มึงก็เตรียมสบู่เตรียมยาสีฟันให้กูด้วยนะ อ่ารดน้ำยายรดยายก่อนนะกัดมือกัดมือยายก่อน พูดด้วย
เออพูดด้วย
หนูรักยาย
ยายอยู่ดีมีแห้ง
เออ
ให้ขยันขยันแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
ว้ายยังมาปากอยู่เนี่ย ปากบ่ได้
ปากไง
ปากบ่
เอ๊ะตัวเนี้ยตัวการอีกแล้วตัวนี้น่ะตัวการอีกแล้วนี่นี่นี่ นี่
อ่า
พาไปไหน
คิดอะไรทำอะไร เออ เห็นแม่มหน้ากลัวเพราะเป็น
ไปกันมันไม่เห็นเอกเขาไปไง
เออทำอะไรไว้คิดอะไร
รวยว่ะ
จะให้ยกตัวไหนให้บอกมา
เอารถป้ารถป้ารถรถรถป้าป้าอยู่ดีเมขับรถเก่งๆนั่งเก่งๆรถเออ
อ้าว เออเรียนหนังสือเก่งๆนะ รู้เปล่า ลูกง่ายๆ อย่าดื้อรู้ไหมอย่ามึน
จ้าจ้าจ้า
เออเหมือนกันทั้งแม่ทั้งลูกเหมือนกันเลย
จ้า จ้า
ไปคิดใหม่ทำใหม่เพื่อครอบครัว
เสื้อแดงอะตบไปแรงๆหน่อย
นะ
เสื้อแดงตบไปแรงๆหน่อยเกลือด้วยทีนึง
บอกเข้ามา
เอออย่าเยอะ
ได้
เออ
เส้นเทะเลนี่เออ
เออ
ขอให้พี่โต
เออ
อ่ารวยๆเฮงๆนะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงน
เออ
หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยกัน
ะ ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะ
อ่า ให้เก่งมันหินเย็นเหมือนน้ำ
ค่ะ
อย่าเอาแบบลุงนะ
ค่ะ มีความสุขมาก
เออ
ๆ นะ
โอเค โอเครวยรวยเฮงๆสองคน
ค่ะ
ต้นไม้ต้นไม้แต่ต้นไม้นู่นก็ได้
ปะแป้ง
อืม
หัวละล้านอะไปด้วย เออ
โอเคป่ะ
ไป
เออเดี๋ยวล้างปูก่อนแป๊บหนึ่ง
เก็บ หาน้ำปูก่อน
เอาน้ำมาขัดปูก่อน
สิ
เดี๋ยวไปเอานั่นผ้าหาผ้าที่มัน
หมดยัง
หมดแล้ว
เอ้ยเนี่ยผ้าอย่างงี้หมดแล้วยังลูก?